คมเลย
ป้าไปยืมใครมา
เอาฟันตะนุมาตัดยังคมกว่าอีก
ไปตู้ไป
เฮ้ย ไม่ใช่มันไม่ใช่แผ่นหมดหรอกมันติด
คืออะไรมัน
อยากดูโลมาเปล่า
อยากดูมึงอยากดูโลมาสีชมพูป่ะก๊อฟ ก๊อฟอยากดูโลมาสีชมพูป่ะ
เรียกเหรอ สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้พบกับพวกเราร้าวรานอีกแล้วนะครับผม
ก็วันนี้พวกผมมีภารกิจเร่งด่วนจาก แม่บ้านนะฮะ คือทำการตัดหญ้าเคลียร์ข้างบ้านแต่ ราคามันแพงเหลือเกิน
ใช่
ผมเลยจะมาหาแรงงานฟรี จากชาวแก๊งร้าวรานที่ยังไม่เคยเปิดตัวมาก่อน เดี๋ยวตอนนี้พวกผม
จะไปหลอกพวกมันกัน
จะหลอกพวกมันกัน ให้มันมาทำงานให้พวกเรา
เราจะไม่บอกเลยจนกว่าพวกมันจะมาถึง
ใช่
เพราะว่าเราจะใช้คลิปตรงนี้เป็นที่ถ่ายคลิปของเราในคลิปต่อไปนะครับผม
ใช่ โอเค
โอเค
ก็เดี๋ยวไป
ไป
หาเหยื่อกัน
มาครับผม เรามาโทรหาเพื่อนคนแรกกันดีกว่า
ไอ้เบิ้ม <laughs>
ไอ้เบิ้มไอ้เบิ้ม
ซอลเบิ้ม
มันจะรับปะวะ
รับดี ช่วงบ่ายแล้วนะเว้ย
ฮัลโหล
เหรอ
ฮัลโหลเบิ้มเออ
เออ ว่า
วันเสาร์อ่ะมาบ้านกูด้วยนะ
เออ เออกี่โมง
เออ
บ่ายๆนะ
เออบายบายได้เลยเพื่อน
เออ
ไปทำควยเลย
เอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวกูทำกับข้าวทำคลิปทำอะไรกัน
ทำกับข้าวให้กิน ได้เพื่อน
เครื่องดื่มไม่มีขาดอยู่แล้ว
มันอย่าลืมมานะ
เออเออ
มาแล้วโทรมาบอกก่อนด้วยนะว่าจะเข้าถึงบ้านแล้วอะไรเงี้ย
ไอ้สัตว์มามะเนี่ยตอนเย็นกูไม่ว่างนะ
ไปไหนอีกอะ
ตอนเย็นกูทำงานตอนเย็นอ่ะ
ทำงานที่ไหน
เออกูทำงานเสริมอยู่
โอเคได้เพื่อนได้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 
ได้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 ไม่มีปัญหา
เออแต่บ่ายๆได้อยู่แต่ตอนถ้าเย็นมากกูถ้าตอนเย็นกูไม่อยู่
เออ เออโอเคเพื่อน
เออโอเคได้จัดการให้
โอเคโอเค
ไปแค่นี้แหละ เหยื่ออะไรที่หนึ่งเรียบร้อย
เดี๋ยวหนึ่งมาแล้ว
ไอ้ปุ้ม
มาคนที่สองครับผม
กดโทรเลย
ก็โทรสิ
ฮัลโหลครับ
ว่า
ฮัลโหลครับขอสายคุณปุ้มครับ
ครับผู้สายครับ
อ่า
คุณปุ้มครับผมคุณปุ้มทำอะไรอยู่ครับ
ทำงานนี่
ทำงานเออทำงานเนาะ
เออ
วันเสาร์เนี่ยมาด้วยนะ
เออ เออ
เออมีเซอร์ไพรส์
โอเค
กี่โมง
10 โมง
10 โมง10 โมง
10 โมง 11 โมง
อืม
ดูก่อนนะว่างเปล่า
เฮ้ย
เอ้ยมึงอย่าพูดอย่างนั้นดิ
อย่าพูดอย่างนี้ดิ
ไอ้สัตว์มึงอย่าพูดอย่างนี้
ไหนเราคุยกันไว้แล้วว่าต้องมาโอเค
เออ พรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
โอเคแค่นั้นแหละ
เออเดี๋ยวไป
กูเตรียมของมาหมดแล้วเนี่ย
โอเค เออ
ทำอะไรทำอะไร
อยากกินอะไรอ่ะเพื่อน
ให้กูทำเหรอ
มาเฮ้ยกูทำให้กูเสิร์ฟให้อย่างเดียวเลย
เอ้ยเดี๋ยวทำให้ เดี๋ยว บริการอย่างดี
กูไม่เริ่มไม่มั่นใจแล้ว
เออนะมึงเชื่อกูเหอะ
เออนั่นไม่มีอะไรหรอก
แค่มึงมา
กูเริ่มไม่แน่ใจแล้วกินได้หรือเปล่าเนี่ย
กินได้เออ
เออไอ้เหี้ยกูก็แดกกันอยู่ตลอด
กูไม่ต้องทำอะไรมากเลยฮะ
ไม่ต้องทำอะไรเลย
เออเออ
มึงอยู่เฉยๆมึงอยู่ซื่อๆอ่ะ
เออมี อะไรให้หมดทุกอย่างแล้ว
อืม
เออได้
มี ทุกอย่างอ่ะอยากได้อะไรเพื่อนจัดให้หมดเลย
โอเค
เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับทำอาหารเหรอ
เออ
เออเดี๋ยวแหละเดี๋ยวทำคลิปถ่ายทำอาหารทำร่วมกัน
เออ
จัดแบบพรีเมียม
เออได้
เออเดี๋ยวเรามาคิดกันตรงนี้แหละเพื่อน
เออ
โอเค
โอเคแค่นั้นแหละตั้งใจทำงานไป
บ๊ายบาย
เออเออ
เออ เหยื่อรายที่สองเรียบร้อยเหยื่อรายที่สาม อีโจและลุส <laughs> ไม่รับ
ฮัลโหล ว่ายังไง
เหรอ
เอาวางยังไม่ได้วาง เอาพูดสิ
เหรอ
พูดอยู่
ฮัลโหล
ได้ยินไหม
อ้าวไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ฮะ
โจ
อะไรนะ ใครนะ
โจ
เออ
เออ
พรุ่ง
เออพรุ่ง
ว่า
นี้ว่างไหม
นี้ว่างไหม
พรุ่งนี้ ว่างดิ
เออนั่นแหละแค่นั้นแหละ
เออนั่นแหละนั่น
เออ
พรุ่งนี้เจอกันที่บ้านนะ
แหละ
ว่างก็เลยไม่ไปไหนกลัวไม่ว่าง
อ่า
ก็เลยอยู่บ้านเฉย
ได
ได้
้
ได้ดิ
อย่างนี้ได้
ได้ดิอย่างเงี้ยแหละกูชอบ
ชอบไอ้คนไอ้เด็กมันสู้มืออย่างเงี้ย
กูชอบอยู่แล้วคนสู้มือ
ไอ้เด็กสู้มือ
ๆก็เลยไม่ไปไหนกลัวไม่ว่างก็เลยเออไม่ไปไหนดีกว่า
อ่าพรุ่งนี้มา
อื ม
กี่โมง
สัก
10 โมง 11 โมงก็ได้
10 โมง มึงจะ 11 โมงดิ
เออได้ได้ไม่เกินเที่ยงไม่เกินเที่ยง
ก็เผื่อ
เนี่ย
ไม่เกินเที่ยง
เอาไม่เกิน11 โมงดีกว่า
เอาขอไม่เกิน11 โมงได้ไหมเดี๋ยวมันเห็นไหมเดี๋ยว
อ่าได้ได้ไม่เกิน 11 โมงดีกว่า
มัน มึงอย่าบอกอย่างนั้นเลย
ไม่เกิน11 โมง ตื่น 9 โมงครึ่งอืม
เออ ไม่อยากให้เพื่อนร้อนไงเพราะเดี๋ยวขับรถมาตากแดด
ได้ อืม
อืม โอเค
อืม
ขับรถตากแดด
เอ้า
ได้เดี๋ยวไป
ก็ขับรถตากแดดปะล่ะ
อืมขับรถตากแดด
เออรถร้อนใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวรถร้อน
กลัวรถร้อนอืม
ใช
อืม <laughs> อะไรอย่างชอบ
่
เป็น เป็นห่วงโอเค
ใช
เออ่
ใช่เป็นห่วง
จะได้มาทำอะไรกินกัน
ก็ยังดี
ใช
นะ
่
เออ มีอะไรมีเมนูอะไร
เดี๋ยวเยอะแยะ
อืม เมนูไม่ต้องพูดถึง
เดี๋ยวเสิร์ฟให้ งามๆเลย
จัดให้ได้หมดแหละ
โอเค
เฮ้ยปุ้มมาไหมปุ้มมาเปล่าถามก่อน
มา confirm แล้วเนี่ย
ถ้าปุ้มไม่ไปก็ไม่ไปเหมือนกัน
confirm มันไป เนี่ย confirm กันไปเหลือเนี่ย
เหลือ
นี่รายที่3กำลังจะโทรหาไอ้ก๊อฟกับไอ้นิวอีกทีนึงแต่นิวมันมาเย็นอยู่แล้ว
ไม่มีปุ้มไม่มีรุด
เออ
เออ
ไอ้นี่มันสู้มือแท้
เดี๋ยวเจอกัน
โอเคโอเค
โอเคโอเค ไอ้
จะเอาแบบเดี๋ยวเจอกันเลยเดี๋ยวเจอกูอย่างงี้
11โมง
เออ โอเคโอเค
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอเค
เหยื่อรายที่3ผ่านไป
เรียบร้อย
เมื่อคนสุดท้าย
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟ
เหยื่อตัวนี้ทักเข้ามา ว่ามีอะไรวะ เราจึงโทรหามันเลยทันที นั่นแน่ทักมาแต่ไม่รับสาย
ไม่รับสายซะด้วย
ไอเด็กเหี้ย
เหรอ
ฮัลโหล ฮัลโหลเพื่อน
อืม
เพิ่งตื่นเหรอ
ว่า
วันเสาร์ว่างไหมไปไหนไหมมีนัดไหม
อืม วันเนี้ยเหรอ
พรุ่งนี
โอ้ยวันนี้วันศุกร์
้
พรุ่งนี้
วันเสาร์เหรอ
เออ
เออว่าง
ขอรบกวนตอนช่วงสัก
10 โมง
10 โมงได้ไหม
10 โมงกูจะไม่ตื่นนะดิ
นั่นแหละแต่
เอ้าทำไมอ่ะยังไง
10 โมง11โมง10โมง11โมงเนี่ย
เออ ขอ10 โมงได้ไหม10 โมง11 โมงอ่ะมาได้ไหมมาบ้านกูหน่อย
กูจะมาถ่ายคลิปกัน
11
กูจะมาทำ คลิป
อ๋อ
กูชวนพวกไอ
แล้วก็ทำกับข้าวแดก
ทำคลิป
เออใช่
กัน
ชวนพวกไอ้ปุ้มมา
11 โมงเลยทำไมไวจังวะ
อ้าวก็ข้าวมื้อกลางวันไง
อ๋อเหรอ
เออ
สะดวกไหม
น่าจะสักบ่ายๆดิ
นั่นแหละแต่กูบอกเลยแหละก็คือสักประมาณเที่ยง
ขอ เที่ยงได้ไหม
เที่ยงอ่ะ
ขอมึงกูขอมึงเที่ยงได้ไหม
เออ ได้ได้น่าจะได้แหละ
โอเค
เออให้กูไปรับไหม
เออเราก็ดีเลย
ถ้ามึงไปรับมันมึงไปรับ11 โมง
เออ
รับ10 โมงแม่งเลยสัตว์
ถ้ากูไปรับกูต้องไปรับ10 โมงนะ
10 โมง11 โมงเนี่ย
ถ้าให้โตแวะไปรับอ่ะ10 โมงแล้วเว้ย
เออเออ
อืม
โอเคได้ได้
อืมอืมบอกกูก่อนนะจะเข้ามา
โอเค
โอ้โหรับสายตายห่าเลย
มึงพิมพ์บ้านมาให้กูก็พอแล้ว
มึงพิมพ์เบอร์มาด้วยทิ้งเบอร์ไว้ให้กูหน่อยเบอร์มือถือเลย
อืมอืม
โอเค
โอเคเจอกัน
เจอกันเพื่อน
เรียบร้อย ก็เดี๋ยวนี้เราจะมาเคลียร์หญ้านะครับตามนี้เลย เราจะเคลียร์มันออกให้หมดนะครับ เพื่อทำเป็นสตูดิโอน้อยๆของเรา เดี๋ยววันนี้มุกชำมุกกระจายหาแน่นอน แล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน
ผิดคาดครับ ไอเฮียปุ้มแม่งมาถึงก่อนผมอยู่บ้านอีก
นึกว่ามีคนอยู่บ้านไม่มีคนอยู่ใช่ไหม
ทำไมวะ
กูเห็นไอ้เหี้ยเปิด บ้านทิ้งไว้นัดกู11นัดกู10 โมงไง
ประตูรั้วกูไม่ได้ล็อกเหรอ
ไม่รู้ มันเปิดไว้เลย
เออรอก่อน เดี๋ยว
อัดเลยเหรอ
อัดเลยเดี๋ยวกูมีอะไรพวกมึงอยู่แล้ววันนี้ เดี๋ยวรอไอ้โตก่อน
จะซื้ออะไรมา
นี่นะครับผมโตนะฮะผมมารับ ไอ้ก๊อฟเพื่อไปทำภารกิจในวันนี้นะครับ ซึ่งมันยังไม่รู้ตัวเลยว่ามันจะต้องทำอะไรนะครับวันนี้ดูมันแต่งตัวมาบ้านเพื่อน พอคิดว่าจะปาร์ตี้กันเฉยๆดู เขาสะพายกระเป๋า Gucci bag
ฉีดน้ำหอม
ฉีดน้ำหอมซะหอมฟุ้งเลย
ฉีดน้ำหอม Dior Sauvage
ประโคมเข้าไปโดยที่ <laughs> มันไม่รู้เลยว่ามันต้องมาตัดหญ้า <laughs> เดี๋ยวเราไปดูเหยื่อคนอื่นต่อ
มาแล้วคนพิเศษ
เฮ้ย
กูหิวข้าววะ
หิวดิ ไอ้สัส สวัสดีครับ
กูเพิ่งตื่นมา
โอ้โห
มีการนัด9 โมงด้วยนะไอ้สัส ขอบใจเว้ย
ไอ้สัตว์โอนให้กูด้วย
เท่าไหร่
70 บาท
แต่งตัวหล่อกันมาเชียร์
70 บาท
เป็นไงบ้างความรู้สึก
ฮะ ร้อน
มาร้อนร้อน
ร้อนแล้วร้อนแล้วก็หิว
กินข้าวก่อนดีกว่า
กินข้าวไปนั่งกินข้าวก่อนก็ได้เดี๋ยวเอาแก้วให้โอเค
กินอะไรกินข้างหน้าบ้านเหรอ
มึงจะเอาแก้วให้กูแต่
อันนี้รอยโจ้มานะ
เหลืออีกคนนึงเหลือเพื่อนอีกคนนึงถามกันทุกคนเลยเราให้มาทำอะไรกันนะ
เนี่ยของกินหน้าบ้านเยอะแยะไอ้เหี้ย
เออเราทำกับข้าวอะไรกินโถ
มึงจะไปรู้อะไร
เออเพื่อนน่ะมันก็ต้องทำดีกับเพื่อนเสมอแหละ ไอ้เหี้ยจะมาแบบให้ทำนู่นทำนี่ มันไม่ใช่
เอาไว้หนึ่งชุด
นี่พอคนบอกว่านะไม่ตื่น
น้ำหอมฟุ้ง
น้ำหอมวุ้งมาเชียร์
ไม่ต้องถ่ายก็ได้นะแดกเลย
โอ้ยเหี้ยก็กูแต่งมาให้แต่งตัวหน่อยปะล่ะ
นี่ไปบ้านเพื่อนหรือ
ไอ้สัตว์กูให้เกียรติสถานที่
เดี๋ยวนะ
นี่นะ พอบอกถ่ายคลิปเท่านั้นแหละไอ้เบิ้มจักไม่ว่างมันบอกว่า
กูแต่งแบบนี้อยู่แล้ว
ไอ้เบิ้มบอกว่านะเออเดี๋ยวไปบ่ายได้ไหมล่ะเพื่อน
ได้หมดเลย
ได้หมดแล้วได้หมดแล้ว
จะบ่ายจะเช้าเลยได้หมดเลย
เราจะอำนวยความสะดวกให้พวกเพื่อนนะครับผมทั้งหมดเลยไอ้ปุ้มถึงก็โทรหาไอ้โจ้อะเมื่อกี้ไอ้ปุ้มถามว่ามีอะไรกินบ้าง
เอาแล้วไก่หายดิอย่างนั้นน่ะ
ไอ้เฮียโอ้โห เนี่ย
มันไม่ให้หกหกได้
อันนี้ ไก่มันข้าว ไอ้สัส
แล้ว กูอุตส่าห์จะทำดีๆแล้วอย่างนี้กินไงอ่ะ
พลิกดิ เดี๋ยวมันไม่ได้ภาพไอ้เหี้ย
โอ
โอ้
ลำบาก้ว่ะ
ย ไอ้เหี้ยแล้วหกเต็มโอ้โห
ไหน
นี่
มันเดี๋ยวมันไม่ได้คอนเทนต์อีกก็กูทำคอนเทนต์ให้นี่ เออก็จะถ่ายคลิปไม่เหรอ กูจัดเลย
คอนเทนต์เหี้ย
เอาช้อนมาดิ ไอ้นี่ มี
ใส่เดียวใส่เดียว
โอ้อะไรเนี่ย
ไอ้นุ้ย
เปิดรถโอเคได้ค่ะ
ไม่เอา เดี๋ยวจะหาวิธีใส่ใหญ่เลยแต่ไม่อยากถ่าย ไอ้พวกไม่ใส่ดิ
ไอ้ปุ้มมันใส่ได้เหรอวะตัวมันใหญ่กว่าชุดเปล่า
ไปใส่ไปใส่ไปใส่กันมา
ใส่มือเหรอ
ใส่แม่งเลยเหี้ย
ไหนลองมาใส่ชุดมาสิเพื่อน
ใส่เพื่ออะไรวะ
ถอดเสื้อด้วยนะเดี๋ยวมันร้อน
ใส่ปุ๊บแล้วไงต่อ
เดี๋ยวกูจะบอกว่าทำอะไร
ไม่บอกอ่ะ
ก็
มันมีขั้นมีตอนไหม
มันจะต้องเป็น
กูไม่ว่า
ตอนที่หนึ่ง
อันนี้คือ
กลับ
มึงเข้าใจป่ะ
ไปแดกไปนั่งแดกแม็กที่แม็กอะกูซื้อมาให้แล้ว
นะ
แล้วก็ไอ้ที่อะปุ้มไปตัด
ถอด ถอด
มึงรีบ
เอ้าแล้วคุณสองคนไม่เปลี่ยนเสื้อเหรอคะ
เราเป็นผู้กำกับไง
ไม่ได้สิ
เรามีแค่นี้ไง
มีแค่นี้
เรามีแค่นี้กำกับ
แล้วให้กูทำอะไร
รอก่อนเราถ้าเกิดเราชวนทำอะไรทุกคนก็ต้องทำนะ โอเคไหม
ไอ้เหี้ย
ได้ปะล่ะ
นี่เหมือนแบบว่ามาให้มันแบบ
กูบอกแล้ววันนี้เรา
คือเราทำ
แล้วกูได้อะไรเนี่ย
ได้ความสนุกสนานไงเรา
โอนให้คนละแสน
เราทำ MOU ร่วมกันคือเพื่อนขออะไรก็ทำเฉยๆแค่นั้นเอง
ไม่เอา
ขอเตะหน้าทีนึงได้ไหม
เอาโอเคไหม
อ่ะ วันเนี้ยที่ชวนมาเนี่ยคือก็ไม่ได้เจอกันมานานแล้ว ใช่ไหม แต่คือ
กูเพิ่งเจอมึงเมื่อวันก่อน
ก็ใช่ไงหมายถึงกับหลายๆคนไงก็แบบจะชวนมาได้แนะนำเข้ามา ว่าแก๊ง ร้าวรานทีมเนี่ยมีใครบ้างอ่ะเนี่ยก็จะมีผมเนี่ยแหละ
แล้วก็ต้องแต่งตัว
จะมีผมก่อน โต ร้าวรานทีมครับแล้วก็
โนครับ
เอ้ย
เอ้ย
ปุ้มครับ
ก๊อฟครับ
เอ้ย
รุด
จินจุ้งครับ
แล้วก็
โจ้ครับ
ก็เนี่ยที่ชวนมาเนี่ยไม่มีอะไรมากหรอกวันนี้
น่ะถุงมือใส่ถุงมือกันด้วยอ่ะ
เราจะมี
ใส่ถุงมือให้หน่อยใส่ถุงมือให้หน่อยใส่ถุงมือให้หน่อย
ทุกอย่างเมื่อเวลาแบบเรามาอยู่ร่วมกันเนี่ย
มึงก็เข้าเรื่องเลย
มันไม่ได้เป็นภารกิจหรอกมันก็คือเนี่ยเอาง่ายๆอ่ะไอ้เหี้ยจะให้พวกมึงอ่ะมาตัดหญ้าไอ้สัตว์
กูจะทำอะไร
กูจะใส่เสื้อ
ไม่ต้องใส่ ไม่ใส่เสื้อไอ้เหี้ย
เสื้อกู
กูว่าแล้วถุงมือมันแปลกๆไอ้เหี้ยเหมือนกรรมกรเลย
กูจะเอาพวกมึงมาตัดหญ้า
ถุงมือแม่งกรรมกรชัดๆกูว่า
รู้ป่ะกลับกันเถอะกลับบ้าน
เดี๋ยวเราจะช่วยกันทำทุกคนไง
เออช่วยทำทุกคน
เพราะเราจะเตรียมตรงเนี้ยไว้ถ่ายคลิปกับทุกคนทุกคน
เอาแค่ภาพเนาะ
ใช่
เออเอาแค่ภาพเอาแค่ภาพ
ภาพไม่เหี้ยเลย
ไม่ถ่ายคลิปยาวถ่ายคลิปยาว
เลี้ยงเหล้าใช่ไหม
เอาแค่ภาพ
ใช่ใช่ใช่
ไม่เราจะเอาไปเป็นแบบว่าคอนเทนต์แบบกางเต็นท์ในอนาคต
ใช่
เราจะได้ไม่ต้องไปกางเต็นท์ที่อื่นไง เราจะมีตรงนี้เป็นเหมือนแบบ
กูยังว่ากูจะมาหรือเปล่า
ไม่ใช่ไง เราจะได้ไม่ต้องกางเต็นท์
ถามกูหรือยังว่ากูจะมาหรือเปล่า
มา
ไม่
ไม่ได้กินเลยยาก
นี่ไง
กูก็เหมือนกันแต่ข้าวก่อนดิ
ถึงเวลาตัดหญ้าแล้วนะฮะ ตัดหญ้าแบบ Pink Panther นี่นะครับ นี่นะฮะ
ปูแม่งตายหมดแล้วเนี่ย
อะไร
ปูทับแม่งอะ
ไหนมึงบอกว่าดึงง่ายอ่ะ
ก็ดึงง่ายไง ไอตัวพูดตัวพูด
ดึงยากไหมล่ะ
เหี้ยเนี่ยกูแค่ดึงปื๊ดปื๊ดมันก็ออกแล้ว ดูดิไอ้
รู้เอาถุงมืออีกอันไหม
ไอ้เหี้ยใครโทรไปหาไอ้เบิ้มเนี่ยไปเฉลยไปเนี่ยมันไม่มาเลยเนี่ย
พวกมึงบอกไอ้เบิ้มใช่ไหม
โอ้ถ้ากูรู้กูว่าไม่มาเหมือนกันกูยังจะบ่อยเบิร์บอีกเหรอเฮีย
เอาแบบ
ระวังระวัง
เอาโดนถ่ายดิ
มันก็โดนถ่ายทุกอันแหละไอ้เหี้ย
แต่มึงอะโดนหลอก
ไอตัวบอกกูว่าไอ้รู้ป่ะ มึงซื้อยาฆ่าหญ้าเลย กูราดไม่รู้จะราดยังไงแล้ว กูไม่เห็นจะตายสักตัว ยาฆ่าหญ้าแล้วไอ้ตัวบอกว่านะอุ้ยงานง่ายๆ3-4
มันต้องรอเป็นวันหรือเปล่า
วันแล้วเนี่ย
คมเลย
ป้าไปยืมใครมา
เอาฟันตะลุอากาศยังคมอีก
ไอ้เหี้ยเสียเลยเสียเลี่ยมเลยกู
สุดยอดเลยเพื่อน
ทำไมมึงไม่ยืนฝั่งนี้วะมึงยืนฝั่งนี้ทำไม
เออทำไมหลบไปตั้งแต่แรก
เฮ้ยสายมันไม่ถึงอะดิ
มึงไปยืนทางไหนก๊อฟนู่น ไอ้ก๊อฟไอ้เหี้ยบอกเราแป๊บนึง
เนี่ยเหรอ
เออ
เออ
อ่ะแล้วมึงทับสายอีก เกี่ยวสายกูอีก
ไม่เป็นไร
เป็นไรรอแค่
ไอ้สัตว์แป๊บนึงแค่ยืนชักอยู่เลย
ยืนชักไม่ไหวเงี้ย
ไปดูดเฉย
กูบอกว่าโต๊ะ2,500เฮ้ยแพงไอ้เหี้ยเผื่อได้คอนเทนต์เรียบร้อย
ก็ได้อยู่นะ
ก็ได้คอนเทนต์อยู่นะ
ค่าเหล้ารวมค่าเข้าประมาณ3,500
อ่ะเนี่ยมาลองกันดู
แต่มึงต้องมีนี่นะ
เอาดิ
ที่คุมอ่ะ
เออไม่เอา
ไอ้โน้อ่ะ
เออ
เดี๋ยวซื้อไง
มันไม่ได้นี่มัน
เอ้า
น่าจะ
อะไรอ่ะ
แป๊บนึง
คุยแล้วเหรอ
มันเป็นของ
ความรู้สึกกูเหมือน
เพราะว่าถ้ามึงทำอ่ะแล้วมึงไม่คุมอ่ะ
เร็ว
ขึ้นอีกเหี้ย
อนุยังขอด้วยไหนอะทำไมอะ
ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยเด้อ
ไปส่งบ้านอื่นบ้างแล้วบ้านอื่นก็อยากกินพอดีก็เลยเอาซะเลย
อยากแจกน้ำปลานะไอ้สัตว์
น้ำปลาเหรอเอาพอดีทำกับข้าวอยู่ด้วยแล้วน้ำปลาหมด
มันลืมหรือเปล่า
เอาซะเลย
เอาแบบส่งทีเดียวอ่ะ
เนี่ยส่งบ้านนี้เปล่า
เฮ้ยนูมาแล้วเฮ้ย
อ๋อ
ไม่ใช่มันไม่ใช่แผ่นหมดหรอกมันติด
ส่งดีมากเลยเมื่อกี้ ได้สองที
ตาสองก้อนเลยไหม รอแบตก่อนนะ
พักก่อนตัวพักก่อน
เออนี่คืออันนึงกินแล้ว
อันนี้เอารสสตรอเบอรี่
โอ้ย
อ้าวตะลุทำเหี้ยนะ
กินง่ายกว่าเหรอ
กินง่ายกินง่ายกว่า
แต่กูว่ามันละเอียดเกินไปนะ
แต่มันก็หนักใช่ปะ
อะไร
อ๋อนี่มันเป็นขนมโบราณ
มันก็ตัดได้มันไม่ได้หนักขนาด
แต่โบราณไม่มีแดกนะ
แต่ขี้เกียจ
ทำไมมึงไม่กินอ่ะกูทำ
ไม่รู้มัน
โบราณไม่มีแดกแล้วมันบอกโบราณได้ไงวะ
ทีเดียว
โบราณไม่มีใครกินไม่มีคน
พักอะไรบ่อยๆวะ
แต่ขนมโบราณ
เสร็จดี
แต่สมัยโบราณไม่มีกินนะขนมมันนะ เขาเรียกขนมโบราณ
น้ำแข็งอยู่ไหนเนี่ย
แล้วมันโบราณตรงไหนวะ
ไอ้ดำๆที่เห็นนี่ไม่ใช่พวกสาหร่ายเลยนะปลา
มึงน่าจะรีวิวนะ
รีวิวขนมอ่ะ
เฮ้ยสตรอเบอรี่นี่หว่ารสเนี้ย
ตัดแดกกันครึ่งถุงแล้วไอ้เหี้ย หรือว่าเราเอากระแลนคุมอย่างที่ปุ้มบอกแล้วก็หินลงเลยวะ
ก็ข้างบ้านกูเขาทำอ่ะ
อะไรเอาหินลงที่อะไรหินลงก็ต้องหินหนามากเลยนะเว้ย
ไม่ข้างบ้านกูอ่ะมันเป็นอย่าง
เทไปเดี๋ยวก็ตาย
แต่เขาเอาสแลนคุม
เจ็บมือ
แล้วค่อยนี่
แล้วก็เอาหินเอากระเบื้องอ่ะทับไว้ไม่ให้มันโดนแดดอ่ะแล้วมันก็ตายเลยแล้วก็เป็นปุ๋ยแล้วก็เป็นดินเลย
ใช่นั่นแหละ
ไม่ต้องทำที่อะไรให้เหนื่อยเลย
มันก็ย่อยสลายของมันไปเอง
ที่บ้านเมย์
เพราะหญ้ามันชอบแดด ถ้ามันไม่โดนแดดอ่ะมันตาย
เออไม่ได้คิดถึง
แสดงว่าย่ามันเป็นผู้หญิงใช่ไหม
อะไรวะ
มันถึงชอบแดดไง
ฮะ
ย่าเป็นผู้หญิงไงมันถึงชอบแดด ถามกูต่อสิทำไมวะไอ้เหี้ยอยู่ๆก็ ถามกูมาตั้งนานแล้วก็อยู่ๆก็ทิ้งกูไปอย่างเงี้ย เหรอ สรุปแล้ว
มีคนจ่ายตังค์แทนเราไป
ส่งที่บ้านแล้วบ้านนั้นคือ
บ้านนั้นก็คิดว่ามีคนส่ง
มึงเหมือนมึงเป็นคนสั่งแต่ไอ้เฮียเนี่ยอยู่บ้านเป็นคนรับอ่ะไอ้เฮียนี่ก็รับแล้วก็จ่าย
อ๋อคือมันก็
ก็ได้น้ำปลาไป
แต่เขาไม่ได้กินอะไรมากมั้ง
เขาก็ไม่รู้เขาก็คิดว่าไอ้เฮียเนี่ยเป็นคนสั่งให้เขาอย่างนี้ไง
แล้วบ้านไหนที่ส่งไป
สั่งอะไรไปบ้างอ่ะน้ำปลา
สปอนเซอร์ ไอ้เฮียนั่งกินสปอนเซอร์6 ขวด
สปอนเซอร์
แล้วเขาไม่สังเกตเลยเหรอวะไอ้เหี้ยใครจะสั่งน้ำปลาไปแดกสปอนเซอร์ไปแดกวะ
คือถ้ามันบอกไม่ใช่ก็มันก็จบไงเด็กมันจะได้เอากลับแต่นี่ที่ไม่ดูเหี้ยอะไรเลยมั้งอะ
รู้สึกเป็นไงบ้างครับผมวันนี้
ฮะ รู้สึกดี
ร่วมมาเลย
โกหกปะเนี่ย
ฮะ
โกหกปะเนี่ย
เฮ้ยกูพูดจริง
รู้สึกไงบ้างครับ
ไอสัตว์เนี่ยชิบหายไอ้เหี้ย
2,500กับหลอกเพื่อนมาไหนคุ้มกว่ากัน
บางครั้งอะไอ้เหี้ยธรรมะมันชนะอธรรมไอ้เหี้ยเราไม่น่าจะไปทำอะไรแบบนี้เลย
นี่ไม่มีความหมาย
มึงคิดได้ด้วย เฮ้ยไอไดโนเสาร์ฟิตเว้ย กูรู้มึงรีบไปกินน้ำกิ๊กมวยบูด จะไปเล่นน้ำกันนะ
ได้ปะวะ
พูดได้เลย ทำไมอ่ะเดี๋ยวกูให้น้องเซ็นเซอร์เองก็ได้
พวกเรามาไม่เขาบอกหนาวแล้วขึ้นได้ ฝากเลย ไม่ได้ว่า ถ่าย
โอ้ยเห็นสภาพพวกมึง
ตกไอ้มีสบู่วะเฮ้ย เฮ้ยนู้นทำสบู่ตกดินี่สบู่นี่
เนี่ยเขากำลังมาดูบ้านว่าพวกมึงเล่นน้ำอ่ะเขาไม่
อยากดูโลมาเปล่า
มึงอยากดูโลมาสีชมพูป่ะก๊อฟ อยากดูโลมาสีชมพูป่ะ อยากดูโลมาสีชมพูไหม
ไม่เอาไม่เอา มีน้องอยู่ มีน้องอยู่
กูไม่กล้าคน ไม่มีใครเลยอ่ะกูทำให้มึงได้โลมาสีชมพู เขาไม่ได้ไปใส่มืออีก ถ้าลาซาด้า6,000
ซื้อมาเยอะๆเลย หลายมุมหลายมุม
เผื่อไว้
โอ้คนตัดสงสารคนตัดเลยดิเหี้ย
เอ้า
ไม่ได้สงสารว่ามี
ตัดด้วยไม่ใช่ตอนเนี้ย
ตัดฟรี
ในช่วงนี้กำลังแบบ
ช่วงนี้โปรก่อนเดี๋ยว
ทดลอง
เดี๋ยวเดือนหน้าให้เดือนละ500
ให้ที่ไหนให้โกโปรดักให้เหรอ
ไม่เดี๋ยวให้น้องไอ้นู้นตัด
เดี๋ยวเดือนหน้าให้เดือนละ500ค่าตัด
คนครับ ผมขอกำลังใจหน่อยครับ
โลมากินต้มเล้ง
ไม่มีใครชอบใจเท่าเมียวละ
แต่จมูกมากเลยนะเว้ย
ไม่เสียแรงเลยที่พวกมึงมาเป็นสิบปี
ไม่เสียแรงเลย
เรียกเหรอ
ไอ้สัส
หมูเด้งก็อาย
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
คนที่อ่ะ เนยชอบใจแล้วอ้วนมึงทำให้แล้วมึงทำได้แล้วคุณแม่กูหัวเราะละ
เดินเล่นดีกว่า
เมื่อกี้มันไม่ได้เห็นแค่ปลาโลมานะ ปลาโลมามีไข่ด้วย
เฮ้ยโอ้กูเก่งกว่ามึงเยอะไอ้โต
โตสีฟัน
มึงว่าจะไม่
พี่โตทำอะไรครับ
ล่ะ
จ้างหมูครับหายเลยเส้นทาง
โทรไปอ่ะนี่ให้ดูคลิปก่อน
เส้นทางลูกผู้ชาย
เนี่ย
ก็จบภารกิจไปแล้วกับตัดหญ้า
นี่ครับมือย่าง
ได้
เฮ้ยโหช่ำเลยนู้ไอ้เหี้ย
สดมากเลย
เฮ้ย
สุกยัง
พวกมึงต้องให้เครดิตคนลวกหรือวะ
ใครอ่ะ
กูคนลวกไอ้สัตว์
ซื้อที่ไหน
ป่ะ
กูเป็นคนลวกเองกับมือ
ตลาดมารวยเหรอเปิดอยู่ไหม
เปิดอยู่
ไม่ได้จับต่อมา10 กว่าปีแล้ว
โอ้โหเฮีย
นั่นแหละเป็นอาหาร
เป็นชั้นแรงงานสุด
จับเลยนะใครเลย
นี่น้ำจิ้มจ่อย
เฮ้ย
น้ำจิ้มแจ่วมันต้องมีน้ำตาลปี๊บเว้ย
นี่ผมไม่กินเลย
บางที่เขาไม่ใส่
คอหมูย่าง
ใช่ป่าวะ
ใส่บางทีไม่ใส่เค็มๆอ่ะบางที่
ผงชูรสเว้ย
มึงชอบแบบข้นใส
คนขอนแก่น
ไปเอาอันนี้ก่อน
เฮ้ยตีหน่อยเนี่ยกินข้าว
นี่เอายืมเป๊ปซี่ให้นี่เป๊ปซี่นี้โตกินเป๊ปซี่นี้เอายืมให้โต
หุ่นลีนขนาดนี้ต้องแบบซี่ไม่มีน้ำตาลเดี๋ยววะ
เอาอะไรนะเอาช็อกโกแลต
ไอ้รู้อย่าลืมลงไอ้นี่ด้วยนะ ติดต่อจ้างงานปาโลมา ด้านล่างคลิกติดต่อเบอร์นี้ก็ได้
พัทยาอควาเรียม
สนใจโชว์โลมาติดต่อ อะไรอย่างเงี้ยเจ้าสีมีตั้งแต่สีชมพูยันสีเทา มีให้เลือกสี
มีหลายตัวเหรอ
อยากเป็นคนดูหนังมั่งจัง
รู้ไหมเปิดแบบเลื่อนวนอยู่แบบเป็นชั่วโมงแล้วก็สรุปก็กลับไปนั่งดูหม่ำใน YouTube แบบไม่เปิดใจดูหนังใหม่ๆ
คนไม่ชอบดูไม่ใช่ไม่ชอบแบบไม่ชอบดูหนังที่มันเวอร์
ยังไงวะ
แต่ก็แบบไม่คิดที่จะเปิดดูก่อนไง
จริงเหรอ
เกินจริงถ้า
คือแอดเวนเจอร์ไม่ชอบเลย
แอดเวนเจอร์นั้นถ้ามันเป็นแบบนั้นดูได้เข้าใจ แต่แบบอย่าง Fast and Furious เงี้ยลากตู้คอนเทนเนอร์อย่างเงี้ยมันเป็นเวอร์อะมันมั่ว
สมจริง
มันหนังทำหนังแบบ
นั่นมันเหมือนหนัง
เราใช้คำว่าช่วยเลย
เหมือนหนังซูเปอร์ฮีโร่เลยอะ Fast อะจริงๆอะ
ถ้าเป็นซูเปอร์ฮีโร่เป็นซูเปอร์ฮีโร่ไปเลย Fast
บอกอยู่ในกลุ่มนั้นไปเลย
กลุ่มนั้นไปเลยแต่เนี่ยมึงมาทำอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อ่ะ
หนังสมจริงแต่ว่าไม่สมจริง
ใช่ ไม่ชอบถ้าที่ชอบที่สุดคือหนังที่สร้างจากเรื่องจริงเรื่องอะไร
ดึงอะไรอะดึงเฮลิคอปเตอร์อย่างเงี้ย
ดึงเฮลิคอปเตอร์เนี่ย
ออกนอกโลกไอ้สัตว์
ไปดูในโรงด้วย Hobbs and Shaw อ่ะโหไร้สาระ
หนังที่
หนังลากเฮลิคอปเตอร์
หนังที่สมจริงใช่ไหม
แล้วเวลามันยิงกันบนรถอะคือมันเวอร์แบบเวอร์
อยากดูหนังสมจริงไหมหนังไข่ไง เงียบเลยเงียบไม่เล่นแล้ว
รู้รหัสอะไรวะ
อะไรรหัสอะไร
ไปไหนอ่ะเข้าบ้าน
2128